วันนี้เราก็จะมาไต่แรงกันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน เริ่มเลย เริ่มเกมแล้ว ดูซิแต่ละคน อืม เราอยู่สีเหลือง ลุยโลด กระโดดโลดเต้น ไปกันเลยเธอ อ่ะอ่ะเอาเอาเตียงฉันเกือบแล้วเพื่อน นายทำดีมากเลย เดี๋ยวเราจะช่วยชีวิตนาย เออเออตีไม่โดนเอ้ย เอาเอาค้าง เออ อะไรน่ะ สีแดงทำไมมันตึงกันจังเลย ไม่นะเพื่อน สู้เขา ไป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 ไกลไกลไปไกลไกลไปไกลไกลเพื่อน อุ้ย มีชีวิตอยู่ใต้ได้ด้วย ไปแล้วจ้า ลองสติถึงไหม อู้ย ใช้ชีวิตยังไงต่อดี นี่สีแดง ไปก่อน ที่กันตก เราอาจจะค่อยคิดกันใหม่ เรื่องสีแดง เขียว ใครตายก็แรงลดนะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเราลืมเก็บเพชรปะ มันคงไม่ตามเราหรอก อ้าว ไม่ตามกับผีดิ เอ้า เกมแรงแรงลดอีกแล้วว่ะ ยินดีเสมอถ้าเธอได้เจอคนที่ดีกว่า ยินดีเสมอถ้าเธอจำเป็นต้องบอกลา ต้องยอมรับมันให้ไหว ไม่ว่ารักเธอแค่แค่ไหน สุดท้ายเธอยังมี เย่ข้างในโอ้ยที่กันตกอะไรเยอะปานนี้ ข้างในใจกำลังฟังเฝ้ารอคืนละวันอยู่ลำพังเธอก็ยังที่จะยินดี โอ้ ขอให้เธอนะมีความสุขอยู่กับเขาให้ลืมเรื่องของเราไม่เป็นไรหรอกผมยินดี เย่ยกให้เขาไปเลยฟรีฟรี โดนลิขสิทธิ์เต็มร้อย จ๊ะเอ๋เอามันไปไหนแล้ว มาเรามาตั้งใจพากย์เสียงเราเล่นกันเถอะทุกคน มัวแต่ร้องเพลงเหลือฟ้านะ ฟ้าก็ตรงข้ามแดงเลย อุ๊ย จะเอ๋แดงตัวไม่ เอา โหเล่นวาร์ปกันได้ลง นู่นนู่นนู่นเราเอาแดงตัวตัวที่มันไปเกาะเพชร ฟ้านี่ค่อย อุ๊ย เราจะไปเหมือนกันเลยเหรอแดง โอ้ยแหลกแท้ เฮ้ย ใครตี มา ออโต้คลิก อะ นายตกแล้วก็ เฮ้ย เราตก อืม เฮ้ย เหนื่อย กดก็ไม่ติด อะไรอะตรงนั้นอะ ฟ้า เพื่อนเรานี่ตึงจริงๆ เราควรจะยิงธนู หรือเราควรจะหาวิธีการขึ้นไป อ้าวแดงร่วงจะเอ๋ มันกลับขึ้นไปได้ด้วยเหรอทำไมเราตกลงมาเราไม่เห็นกลับขึ้นไปได้เหมือนแดงเลยอะ น้อยใจแดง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 อุ๊ย ฟ้าร่วง แล้วก็ตาย คืออยู่ด้านล่างนี่เห็นคนตกโลกเพียบเลย อุ๊ยแดงตกอีกแล้ว แตก นี่เป็นไงเอาตกอีกแล้ว นู่นขึ้นไปได้ด้วยเตียงแตกแล้วนะเหลือฟ้า เราจะรอซื้อร่มชูชีพขึ้นไปนะ มันคงไม่มีใครเล็งเราหรอกเนาะ หวังว่าแดงตัวนั้นคงจะไม่เห็นเราเหมือนที่เราเห็นมัน แดงเกาะกลาง คงจะไม่เห็นเราหรอก นี่เพื่อนเราโคตรตึงเลย ตกใจหมดโอ๊ย จะเอ๋เธอจะเอ๋ฟ้า อุ๊ยตายตีแรงแรง อือเกือบ ยืนก่อนนะ ร่มชูชีพขึ้นไปกันเราต้องเล็งดีๆนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ขึ้น เอาล่ะ ได้แหละ โอเครอดแล้วนะ อย่าล่วง เออ โอ้ไม่มีเงินเลยเหลือแดงสองตัวกับเพื่อนเราสามคน โอเคเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนนะ คิดว่าอย่างแรกที่เราควรทำคือการซื้อหุ่นแล้วก็ไปนะ วางไว้กับเพื่อน นี่เพื่อนเราสู้แดงแล้ว เออเออ ไปไปกันเถอะทุกคน อยากรู้ว่าไข่นี้มันคือระเบิดใช่ไหมเก็บไม่ได้ เหมือนเราเคยได้ลองปลาครั้งหนึ่งแล้วเป็นรูเลย โอ้ตายแล้วกินน้ำยาวิ่งไวอีกต่างหาก ตายไหมน่ะ ถ้าเราล่วงนี้เราก็ตายเหมือนกันนะ หายไปไหนอ่ะเพื่อน มันลอยขึ้นฟ้าเหรอ ตามเพื่อนไปก่อนนะ เพื่อนเราไม่ไหวระเบิดมังกรเลยเป็นไงล่ะ สู้มันนะเพื่อน เหลือหนึ่งตัวเดี๋ยวเราเล่นธนูเอง อัพให้แม็กซิมัมเลย อุ๊ยไข่ อยู่ไหนน่ะ ตามตามตามนั่น เราดูเพื่อนเล่นดีกว่า เอามันร่วงแล้ว ยังบินขึ้นมาได้อีกต่างหาก เรากลัวตกจริงๆ แหลกมากแล้วนายเอาน้ำยามาจากไหนเยอะแยะ ไปไปไป เอ้า ทำทำไมอ่ะ อ้าว มีรูนิดเดียวอย่า อย่านะ โอเค อะ อะ เล่นเกมรู้สึกเครียด แล้วทำไมทีมเรามีกันอยู่สามคนละเพื่อน อืม จะมาเล่นแบบมุมมองสองกันนะ ไปกันเลย กันเตียงก่อนก็ได้ ไปเหลือง เหลืองเตียงแตกแล้ว อ่ะงั้นไปแดง แดงก็ต่อไปกลางใช่ไหมล่ะ เอ้า บล็อกหมดอีกต่างหาก ไม่ไหวละกับมุมมองนี้ เขียว โอ้ กดผิด มันกันด้วยหินอ่ะ อย่า อี ไม่หนุกเลยอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ ตีทีครึ่ง ครึ่งหลอด โอ้โห เพื่อน ไล่มันไป เอือ ช่วยด้วย เออ ตามก่อน เอาทุกอย่างแม็กเลย รองเท้าอาจจะยัง เออ ขยันซื้อที่กระจก อุ๊ย แดง โอ้ ตาย ยิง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 แหลกมาก เอ้า แหลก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  อุ้ยเพื่อน ขอโทษ มันขึ้นมาไหม เอ้า อ้าว โดนตีบล็อกตกเลยอะ กะจะไปดูตรงเกาะเพชรว่ามันขึ้นมาหรือยัง โธ่ เพื่อนเราน่าจะฆ่ามันได้แล้วนะ เห็นเป็นภาษาเวียดนาม เอ้ย เห็นเป็นภาษาเวียดนามเหมือนกัน ไปเลยแล้วกัน ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่นิ่งแล้ว มันยังไม่ตาย อ่า ธนู อืม คือ อุ๊ย รัดคิวเพื่อนอีกต่างหาก ขอโทษ แล้วหันมาเล่นธนูก็ดีเนาะ <laughs> แดง แดงต้องดีใจนะ เหมือนเป็นผู้ฉลองยินดีกับนายเลยอะ เอาเพื่อนนายล่วงเหมือนกันเลยเหรอ อย่าตายนะ โอเค เพื่อนเรารอดนะ ไม่เหมือนเรา เรานี้ล่วงไปคุยกับรากมะม่วง มันยืนนิ่งยิงไม่โดน ตาย ตายเถอะ อยากได้คิว วับหุ่นปะ นายทุบ โอ้โห อุตส่าห์เดินมาหา โอ้ย ปวดแขนนอนเล่นอีกต่างหาก มันล่วงตกตายงี้ไม่เอา อื้อ จุกเก่งจัง มันโดดลงไปแล้วเพื่อน เอ้า เครียดเนาะ เออ สุดยอดตัวสุดท้าย พอเราขี้เกียจเล่นแล้วนะเหนื่อย